อันนี้เราถ่ายวิดีโอไว้ดูนะครับ ภาพเก่าๆ เดี๋ยวเราจะทำการ modify ใหม่ ดูซิว่าจะทำได้ไหมครับ นะครับทำระเบียงนั่งเล่นเองครับ ด้วยความภูมิใจ นี่ครับ อันนี้เราลงเข็มนะครับ เข็มมีเหล็กเพลทวัดระดับน้ำนะครับ นี่ก็ยาวฮะยาวไปประมาณสามเมตร ยาวไปเรื่อยๆครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอันนี้เทปูนแล้วครับ อ่า นี่หนึ่งหลุม หลุมนะครับ ยาว ยาวสองหลุมอันนี้หลุมที่สามนะครับ นะครับ ใช้กระถางต้นไม้เป็นที่เทเสาอันนี้เอ่ออันแรกนี้รู้สึกจะเป็นหม้อนะ อันนี้ อันนี้เป็นถังต้นไม้ ส่วนอันนี้เราใช้ถังน้ำอ่า ถังน้ำเป็นที่รองปูนนะ ยึดไว้ เดี๋ยวดูครับ ดูครับ นี้เชือกวัดระดับน้ำอ่า เพจตั้งเรียบร้อย ดูครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง